ค่ะก็ถักมาจนถึงท้ายแถวนะคะ ตรงนี้นะคะสุดท้ายก็ให้ขึ้นโซ่5ตรงนี้นะคะ แล้วเรามาจบงานตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลื่อนห่วงมาเลยนะคะ ให้มาอยู่ตรงกลาง จากนั้นก็โซ่5ค่ะ X ลงในช่องนี้ค่ะ โซ่5 X ตรงโซ่3ตรงนี้ค่ะ ตรงในช่อง จากนั้นนะคะ เราจะถัก F 5หลัก ลงตรงกลางนี้ค่ะ มันจะเหมือนกับแถวนี้ค่ะ อันนี้ก็หลักที่1หลักที่2แล้วก็หลักที่3หลักที่4หลักที่5 X ตรงช่อง จากนั้นก็ขึ้นโซ่5ค่ะ แล้วก็ X ตรงในช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ X ลงตรงกลาง อันนี้จะได้ลายที่1จะเป็นแบบนี้นะคะ มาเป็นลายที่2เลยค่ะ โซ่5 X ตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็โซ่5ค่ะ ลงตรงกลาง ลงตรงช่องโซ่ตรงนี้ แล้วก็ถัก F 5หลัก นี่หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4แล้วก็หลักที่5แล้วก็ X โซ่5ค่ะ X ลงในช่องถัดไป แล้วก็โซ่5จบลายที่2 X ลงตรงกลาง นี่ค่ะลายก็ไม่ยากค่ะ จะวนแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะก็ถักมาจนถึงตอนท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะขึ้นโซ่2พันหัวเข็มค่ะถัก X ลงตรงช่องนี้ค่ะ ลงตรงช่องจุดเริ่มต้นนะคะ อันนี้เราก็จะจบแถวค่ะเดี๋ยวจะให้ดูงานก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะถักเราจะถักลายแบบนี้ค่ะซ้ำๆลงไปให้ได้ความยาวแบบที่เราต้องการนะคะเพื่อนก็สามารถ มาดู ตรงที่เราถักนี้ก็ได้นะคะ วิธีการถักก็ถักให้ดูแค่นี้นะคะที่เหลือก็ให้เพื่อน ถักความยาวตามที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน ใน ตอนท้ายนะตรงคลิปสุดท้ายเราจะมาเก็บตรงชายเสื้อกันนะคะ อันนี้ก็สามารถถักไปได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ อันนี้จะพามาเก็บตรงชายเสื้อนะคะ ท่านเพื่อนถัก ที่เป็นลายเสร็จแล้วนะคะตรงนี้เราจะถักเป็นตาข่ายขึ้นมา2หรือ3แถวก็ได้นะคะ คนถักถักขึ้นมาประมาณ3แถวนะคะพอเราถักได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะตรงนี้คือที่เชื่อมต่อ ค่ะ เราจะถักชายเสื้อเหมือนกับเสื้อที่เราถักเลยนะคะ ค่ะแล้วก็ถักช่องละ3นะคะ ถักควักธรรมดา เนี่ยค่ะ ช่องละ3เลยค่ะ1 2แล้วก็3เราจะถักแบบนี้ไปโดยรอบเลยนะคะ อันนี้คือแถวที่2ควักธรรมดา3ครั้ง ช่องนะคะอันนี้ช่องที่3ก็ควักธรรมดา3ครั้ง ให้เพื่อนทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ ค่ะก็ถักมาถึง รอบแล้วนะคะ ก็ถักมาจนถึงรอบสุดท้ายแล้ว เราก็จะทำการ ขึ้นแถวที่2นะคะการทำชายเสื้อ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยขึ้นโซ่5ค่ะ จากนั้นก็ นับไปค่ะ1 2 3มาลงช่องที่4ค่ะ ถัก x โซ่5 1 2 3ลงช่องที่4แล้วก็โซ่5ค่ะ แล้วก็ลงช่องที่4นะคะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะให้ได้เป็น คู่นะคะ ให้ได้เป็นเลขคู่นะคะถ้าเป็นเลขคี่มันจะ ทำแถวสุดท้ายมันจะไม่ลงตัว โซ่5แล้วก็นับไป1 2 3ช่องลงช่องที่4ทำแบบนี้ไปจนจบแถวเลยค่ะให้ได้เป็นเลขคู่ค่ะ ค่ะก็ถักมาจนจบแถวนะคะอันนี้แม่ก็ถักได้ทั้งหมด90เนาะ ตัวนี้คือตัวที่89ตัวที่90นะคะ ตัวที่เป็นเลขคู่นะคะของคนถักกับเพื่อนจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นโซ่2ค่ะ พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็มาลงตรงอันนี้ที่จะเป็นห่วงแรกใช่ไหมคะลงใกล้ๆกันนี่ก็ได้ค่ะ ตรงช่องติดกันนี่ก็ได้ ถัก F ขึ้นมาค่ะ ก็จะปิดตรงนี้เป็นเลขคู่นะคะของเมลได้90เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะนี่ก็คือเก็บแถวสุดท้ายแล้วนะคะจากนั้นให้เราถัก F ค่ะพันหัวเข็ม1ครั้งลงในช่องแรกเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซ่3ค่ะเราจะถักเป็นตุ่มๆไปนะคะ เชื่อม ไม่ใช่ค่ะเกี่ยวลงข้างหลังก็เกี่ยวไหมมาเหมือนที่เราถักเสื้อเลยนะไอ้ตรงแขนเสื้อนะคะ ได้1แล้วนะคะ1หลักเราจะถักทั้งหมด5หลักนะคะ ถัก F ค่ะหลักที่2แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่3เกี่ยวด้านหลังนะคะ อันนี้ F หลักที่2และ F หลักที่3ค่ะ ขึ้นด้วยโซ่3โซ่3แล้วก็ถักเป็นตุ่มเหมือนเดิมนะคะ หลักที่4ค่ะ โซ่3ค่ะถักเป็นตุ่ม4แล้วก็ F ที่5ค่ะ แล้วก็โซ่3ถักเป็นตุ่มลงมาอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ถัก X ในช่องถัดไปช่องที่2นะคะ ถัก X นี่ค่ะนี่เราจะได้1 2 3 4 5 5หลักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหลักถัดไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ถัก F เสร็จแล้วก็ ขึ้นต้นแล้วก็ขึ้นโซ่3อันนี้ได้1หลักนะคะ F หลักที่2โซ่3แล้วก็ F หลักที่3ค่ะ โซ่3 F หลักที่4ค่ะ แล้วก็โซ่3แล้วก็ F หลักที่5หลักสุดท้าย ของช่องที่2นะคะ แล้วก็ X ลงในช่องถัดไป ค่ะอันนี้เราได้2ช่องนี้แล้วค่ะที่เหลือเพื่อนก็ ถักวนมาเลยนะคะ ถักให้ดูสองลายแค่นี้นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็ถักมาจบแถวแล้วนะคะ ถึงตรงนี้ก็เชื่อมต่อ ตรงจุดเริ่มต้นได้เลยเลื่อนห่วงมาเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้เหลือตรงคอนะคะ นี่ก็จะตัวใหญ่นิดนึง ก็ใช้ไหมเส้นใหญ่นิดนึงนะคะ ตรงคอตรงนี้ค่ะมันจะกว้างแต่เราจะมาเก็บคอให้มันแคบลงนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการเก็บคอกันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มถักคอเสื้อกันนะคะอันนี้ เนื่องจากมันตัวใหญ่เริ่มที่ตัวใหญ่ด้วยมันก็คอกว้างนะคะ ใครที่คอเล็กก็ เดี๋ยวนี้ดูก่อนนะคะแล้วก็ การเริ่มนะคะให้แทงตรงช่องไหนก็ได้นะคะให้ลงตรงกลางตรงนี้ แล้วก็เกี่ยวไหมเข้ามา แบบนี้นะคะ ก็ขึ้นโซ่3นะคะ จากนั้นนะคะเราจะถัก พันหัวเข็ม1ครั้ง ลงในช่องเดิมค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ปลดเป็น1ครั้งนะคะ นี่จะเก็บไหมตรงนี้ไปด้วยแล้วก็ มาตรงช่องนี้นะคะช่องที่2พันหัวเข็ม แทงลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ปลดเป็น1ครั้งนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มหลักที่4แทงลงไปที่ช่องนี้แล้วก็ปลด1ครั้งแบบนี้จะได้ทั้งหมด4เส้นแบบนี้นะคะ4หลักรวบทีเดียวเลยค่ะ ขั้นด้วยโซ่2นะคะ จะได้เป็นแบบนี้ถ้าของใคร อาจจะใช้ไหมเส้นเล็กกว่านี้ก็ขั้นด้วยโซ่3ก็ได้นะคะ ค่ะจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะพันหัวเข็มมาในช่องนี้นะคะช่องถัดไปลงตรงกลางเนี่ยค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลด1ครั้งแล้วก็พันหัวเข็ม ลงช่องเดิม ปลด1ครั้งค้างไว้ก่อนนะคะแล้วพันหัวเข็มเรามาในหลักถัดไปหลักนี้นะคะ แล้วก็ปลดไป1ครั้งแล้วก็หลักที่4ลงช่องนี้ ปลดไป1ครั้งค่ะมีแบบนี้นะคะ รวบมาเลยค่ะ ขั้นด้วยโซ่2จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะต่อมาค่ะทำเหมือนเดิมมันจะมีเป็นช่องนะคะช่องนี้1 2 3 4ไปอย่างนี้นะคะแล้วก็มาลงตรงช่องนี้นะคะ ลงช่องละ2หลัก ก็คือช่องนี้แล้วก็ปลด1ครั้ง หลักที่2ลงช่องเดิม ปลด1ครั้งค้างไว้มาช่องถัดไปช่องที่3ปลด1ครั้ง ช่องที่4ก็ปลด1ครั้งแล้วก็รวบเข้าหากันเลยค่ะ แล้วก็โซ่2อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเก็บอีกทีนึงนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะอันนี้ได้3ลายนี้แล้วนะคะ ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมค่ะ มาในช่องถัดไป ปลด1ครั้ง ครั้งที่2ก็ปลด1ครั้ง แล้วก็มาใน ห่วงถัดไปค่ะ หลักที่3แล้วก็หลักที่4แล้วก็รวบเลยค่ะขั้นด้วยโซ่2คอก็จะแคบเข้าไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครที่คิดว่าถักแล้วโอเคชอบคอกว้างเท่านี้อะไรก็ไม่จำเป็นต้องถักก็ได้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกลายหนึ่งนะคะ แล้วก็มาช่องถัดไปหลักที่3แล้วก็หลักที่4ก็รวบเลยค่ะ ขั้นด้วยโซ่2ค่ะอันนี้ถักให้ดู5ลายแล้วนะคะที่เหลือเพื่อนก็ถักไปได้เลยนะคะ ค่ะก็ มาถึงตรงท้ายนะคะก็เลยอยู่2ช่องนี้นะคะ แล้วก็ช่องสุดท้าย แล้วก็รวบมานะคะ อันนี้จบแถวจากนั้นนะคะเราจะขึ้นหลักที่2แล้วก็ขึ้นโซ่1ตรงนี้นะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งเราจะถักเป็น F นะคะลงตรงกลางตรงนี้ค่ะ ตรงที่เราขึ้นครั้งแรก ถักขึ้นมานะคะ แล้วก็รวบอย่างนี้มันจะมีเป็นตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เราจะไปแถวที่2แล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่5ค่ะ ได้แบบนี้ ให้เราเกี่ยวมาตรงหลักที่2นะคะ เกี่ยวลงมาตรงหลักที่2แบบนี้นะคะถักเป็น X ค่ะ ตามด้วยโซ่1นี่ค่ะ เราจะทำตรงนี้ให้เป็นตุ่มนะคะ แล้วก็มา X ในช่องถัดไปตรงนี้ค่ะที่เป็นโซ่2จากนั้นเราก็ขึ้นโซ่5เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ลงมา x ตรงโซ่2ค่ะ แล้วก็ โซ่1ค่ะ แล้วเราก็มา x ในช่องถัดไป อันนี้ได้2อันแล้วนะคะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมโซ่5มา x ตรง โซ่ที่2นี้ค่ะ คั่นด้วยโซ่1แล้วก็มา x ในช่องถัดไปแบบนี้นะคะ อันนี้ได้3อันแล้ว แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ให้เพื่อนถักวนไปเลยนะคะไปจนจบแถวนะคะ โซ่5แล้วก็มา x ตรงโซ่ที่2แล้วก็โซ่1แล้วก็มา x ตรงในช่องถัดไป แค่นี้ค่ะ ที่เหลือเพื่อนก็ถักวนไปเลยนะคะ จากคอ กว้างๆก็ โอเคเลยเดี๋ยวถักยาวไปเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงตรงท้ายแล้วนะคะ หลักสุดท้าย โซ่5ถักเหมือนเดิมค่ะ1 2 3 4 5แล้วก็มา x ตรงโซ่2ค่ะ แล้วก็โซ่1ก็จบแถวตรงที่เราขึ้นต้นตรงนี้นะคะ เลื่อนห่วงมาเลยค่ะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะก็ตัดไหมได้เลย ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้เนาะดูคอเสื้อจากที่คอกว้างๆนะคะ เหลือคอแค่นี้อันนี้ถักให้แม่นะคะตัวก็จะใหญ่นิดนึง ช่วงตัวก็จะสั้นนิดนึงนะคะเพราะว่าแม่เป็นคน เขาแบบไม่สูงมากแต่ว่าเขาตัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวแม่จะลองใส่ให้ดูนะคะ ค่ะก็ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามชมคลิปนะคะก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้า อธิบายเร็วเกินไปไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็ยังไงก็สามารถที่คอมเมนต์มาได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการถักต่อไปนะคะไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ